สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มครับพี่น้อง พวมเลิกจากเวียกจากงานมาครับพี่น้อง เมื่อย เมื่อยมื้อนี้ลูกค้าก็หลายนะครับ รู้สึกท้อถอยนะครับ บางเทื่อกะยามเมื่อยๆ มานะครับ ก็นอนบ่หลับนะครับ ร้องไห้ทั้งคืนนะครับ คิดฮอดเมืองลาวครับพี่น้อง อยากกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเมืองลาวมันสบายนะครับ มันบ่ได้ลำบากแบบนี้ อยู่เมืองลาวมันน้ำไหลไฟสว่างตั้งแต่เหนือฮอดใต้นะครับ ชีวิตเมืองนอกบ่ได้สบายอย่างที่คิดนะครับพี่น้อง บ้านที่อยู่เนี่ยก็ต้องเช่าเขานะครับ เดือนหนึ่ง 1,500 เหรียญ ยังบ่ทันรวมค่าไวไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าน้ำค่าไฟ รวมแล้วก็ประมาณ 1,800 นะครับ รถที่ขับไปเฮ็ดงานซุมื้อนี่ก็ผ่อน 4 ปีพุ้น เดือนละ 800 ครับพี่น้อง คิดเบิ่ง ชีวิตลำบากนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับเมืองลาวตอนนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเงินค่าเครื่องครับพี่น้อง ว่าสิขี่ยนต์นะครับ ไปลงสนามบินวัดไตนะครับ แล้วก็สิไปเยี่ยมยามลุงคำไต แล้วก็สอนไซ สีพันดอนนะครับ ไปแสดงความยินดีนำเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นบริหารประเทศดีนะครับ ชีวิตเมืองนอกลำบากเด้อพี่น้องครับ อย่าพากันอยากมาหลายนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องคนไทยนะครับ ที่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ค่าเอเจนซี่ ค่านายหน้าก็แพงแพงนะครับ คนละ 350,000 400,000 บาทก็ยังพากันมานะครับ มันบ่ได้สบายคืออยู่เมืองลาวนะครับพี่น้อง เมืองลาวมันน้ำไหลไฟสว่างตั้งแต่เหนือฮอดใต้ แล้วก็รถก็ต้องซื้อสด มีเงินซื้อสด บ่ได้เป็นหนี้เป็นสินนะครับ อยู่เมืองลาวสบาย บ้านเมืองสงบสุข บ่มีสึนามิ บ่มีการปล้นการจี้นะครับ รายได้ต่อหัวประชากรในประเทศก็อยู่ดีกินดีครับพี่น้อง อุดมสมบูรณ์นะครับ พี่น้องที่อยากมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมืองนอก โดยเฉพาะพี่น้องไทยนี่ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ลาวดีกว่านะครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ลาวนี่เห็นบ่พี่น้อง คนใน สปป.ลาว เห็นบ่ พวกลาวแดงเห็นบ่ครับ เขาอยู่เขามีความสุขครับพี่น้อง เขาบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานเขาก็อยู่ได้นะครับ อยากกินอะไรก็ได้กินนะครับ สบายๆ มันบ่คือเมืองนอกนะครับพี่น้อง ตื่นเช้ามานี่ อย่างผมนี่ ตื่นเช้ามา 8 โมงเช้าต้องไปเรียนหนังสือ เพราะว่าโง่นะครับ โง่แฮงต้องไปเรียนเพิ่มนะครับ ยังฉลาดบ่พอนะครับ เรียนแต่ 8 โมงไปฮอด 12 โมงหรือเที่ยงนะครับ บ่ายโมงก็ต้องไปเฮ็ดงานต่อนะครับ เห็นบ่ ชีวิตบ่มีเวลากับตัวเองเลยนะครับ ในแต่ละมื้อนะครับ เพราะว่าหยัง คันเฮาสิบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ย เขายึดรถมาสิเฮ็ดจั่งใด เขาปิดบ้านไล่หนีสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ลำบากเมืองนอกครับ อย่าว่าพากันมาครับพี่น้อง พากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพู้น หางานอยู่ฝั่งลาวพู้นนะครับ เห็นบ่ ตอนนี้ลาวเขาพัฒนานะครับ รถไฟฟ้าเขาก็มี รถไฟฟ้าความเร็วสูง เซเว่นเขาก็มีแล้วครับพี่น้อง ตั้งสองสาขา อยากกินหยังก็กินได้พี่น้อง ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สะพานลอยก็มีแล้วนะครับ อีหยังอีกครับพี่น้องที่ใน สปป. ลาวบ่มีนะครับ ถนนลาดยางก็มีแล้วครับ พี่น้องเห็นบ่ที่ผมโพสต์ลงนะครับ ถนนลาดยางเขาตั้งแต่เหนือจนฮอดใต้นะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่เป็นเจ้าของไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้าส่งขายทั่วอาเซียนนะครับ เป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับ ถ้าเกิดว่าประเทศไหนที่ทำให้พวกคอมมิวนิสต์ลาวไม่พอใจเนี่ย เขาปิดไฟเนี่ย คือทั้งอาเซียนเนี่ยไม่มีไฟใช้เลยนะ อาจจะบอกให้นะครับ เพราะฉะนั้นคือเราต้องยอมนะฮะ ยอมว่าทุกวันนี้คอมมิวนิสต์ลาวบริหารประเทศนี้แซงหน้าหลายประเทศมากๆ นะครับ เห็นไหมครับ ใน สปป. ลาวความปลอดภัยก็สูงนะครับ ต่อชีวิตประชาชนนะครับ หอบเงินนะครับ เต็มนะครับ แบกเต็มบ่าเต็มไหล่เดินตามถนนฟุตบาท ก็ไม่มีโจรมาจี้มาปล้นนะครับ สบายๆ เมืองลาวเป็นเมืองที่สงบนะครับ ผมก็ยังเคยคิดนะครับพี่น้องว่าอยากกลับบ้านคือกันนะครับ ตอนนี้อยากกลับไปจำปาสักนะครับ เพราะว่าคิดฮอด อาหารการกินอยู่เนี่ยก็บ่ค่อยมีนะครับผม บางทีตื่นมาบางเทื่อก็บ่มีข้าวกินนะครับพี่น้อง ไปเฮ็ดงานต่อนะครับ กลับมาจากเฮ็ดงานนะครับ ไฟก็ดับมานี่นะครับ บ่มีเงินจ่ายค่าไฟเขา ไฟดับ ถ้าอยู่เมืองลาวนี่บ่ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่าเฮาหากิน กินหญ้ากินยูงไปนะครับพี่น้อง หาเก็บหมากไม้หมากตอกกินนะครับ หางมหอยกิน เฮาก็กินได้ล่ะครับ ประเทศอื่นสิโดนสงคราม หรือสึนามินะครับ แต่ว่า สปป. ลาวนะครับ คอมมิวนิสต์ลาวบ่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ สังเกตพี่น้องเห็นบ่ครับ เมืองลาวสิสงบ บ่ค่อยมีเรื่องวุ่นๆ วายๆ เห็นตามสื่อใน สปป. ลาวเด้ บ่ค่อยมีครับพี่น้อง สังเกตบ่นะครับ พี่น้องต้องไปเยี่ยมยามนะครับ หรือบั้นปลายชีวิตนะครับ ฝากถึงพี่น้องคนลาวในทั่วโลกนะครับ แถวยุโรปอเมริกานะครับ ที่มาอยู่โดนๆ นะครับ บั้นปลายชีวิตเนี่ย ต้องไปเกษียณอยู่ลาวเด้พี่น้องครับ มันสิได้บรรยากาศเก่าๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เมืองลาวเขาไปไกลแล้วครับพี่น้อง ไปไกล ตอนนี้เจ้ารัฐบาลลาวเขาเจ้าก็ดีครับพี่น้อง บริหารประเทศดี ค่าแรงขั้นต่ำก็ตอนนี้ 30,000 บาทนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำ 30,000 แล้วก็ รถไฟฟ้าความเร็วสูงกะนั่งฟรีนะครับ สำหรับคนเฒ่านะครับ คนเฒ่าอายุ 62 รีไทร์นะครับ นั่งฟรีบ่เสียเงินนะครับ แล้วก็เงินเกษียณอายุกะคนละ 5 ล้านนะครับ 5 ล้านกีบนะครับ อันนี้คือเป็นประเทศในฝันนะครับ ที่ยุคนี้เป็นยุคที่ลาวพัฒนาแล้วก็เจริญมากๆ นะครับ ในยุคนี้ เพราะว่าทุกคนก็ทราบเนาะ ทั่วโลกก็อยากไปเที่ยวลาวกัน เห็นไหมครับ ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวทั่วโลกไปเที่ยวลาวกันเยอะมากๆ นะครับ ทั้งยุโรป อเมริกา ทั้งจีนนะครับ นักท่องเที่ยวไปเที่ยวไทยตัวนี้น้อยลงนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึงแสนคนนะครับ ต่อปี ที่ลาวตอนนี้ประมาณ 40 ล้านคนต่อปีนะครับ รายได้เยอะมากๆ นะครับ ตอนนี้ชีวิตการเป็นอยู่คนลาวเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะว่าคอมมิวนิสต์เขานะครับ คอมมิวนิสต์เขาบริหารประเทศในยุคคำไต สีพันดอนมาตั้งแต่อดีตนะครับพี่น้อง จนถึงปัจจุบัน แล้วก็สอนไซ สีพันดอนมาบริหารต่อมาเนี่ยครับ ลูกพ่อเขาก็เก่งมาเนี่ย ลูกเขาก็แฮงเก่งนะครับพี่น้อง ทุกคน คนลาวบ่ต้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยซุมื้อน้อยลงครับ ซุมื้อนี้เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ใน สปป.ลาวนะครับ แล้วก็พี่น้องคนไทยในภาคอีสานจำนวนมาก ก็อยากไปทำงานที่ สปป.ลาว เพราะค่าแรงมันสูง ค่าแรงมันเท่าไหร่ครับ ล้าน 5 นะครับ ประมาณล้าน 5 ล้าน 6 อะนะครับ ในโลกนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ ค่าแรงสูงขนาดนั้นนะครับ พี่น้องต้องเปลี่ยนใจด้วยครับพี่น้องครับ อย่าพากันมาแคนาดา อย่าพากันมาอเมริกา ออสเตรเลียนะครับผม ค่าเอเจนซี่มันแพงนะครับ ค่าเวิร์กเพอร์มิตต่างๆ ครับ คนละ 3-4 แสนบาทก็ยังมา มาแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกัน หาเงินก็มีแต่เสียค่าบ้านเช่า เสียค่าผ่อนรถนะครับ หาเงินสิซื้อสดทั้งชีวิตก็บ่ได้ครับ ทางเมืองนอก เห็นบ่ เมืองลาวเขาซื้อสดกัน เวลาเขาสิซื้อรถเขาหอบเงินไปครับ สบายๆ มันสบายนะครับ เมืองลาวครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางช่องวิถีคนสองฝั่งโขงครับ มื้อนี้เมื่อยครับ ส่งเงินค่าเครื่องบินมาให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องทางเมืองลาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่มีเงินนะครับ อยากกลับบ้านแฮงนะครับ กลับเมือเยี่ยมบ้านเกิดนะครับผม แล้วก็ไปเยี่ยมผู้นำ ไปเยี่ยมลุงคำไตนะครับ ลุงคำไตนี่ตั้งแต่สมัยข้อยยังน้อยไปได้ ข้อยเฮียนอยู่ ป.5 ป.5 ม.1 นะครับ ยังจำได้ ลุงคำไตลาวไปเยี่ยมบ้านเกิดข้อยเด้นะครับ ลาวก็ขี่ยนต์ไป ขี่ยนต์ปึ๊ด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 ไปนะครับ ไปลงอยู่ในเมืองข้อยอยู่เนาะ พวกหญ้าขี้ฟุ้งขี้ฝุ่นนี่ไงกุ้มเลยแหละครับผม เต็มหลังคาเฮือนเลยครับ แล้วลาวก็ลงมานะครับ ก็ไปต้อนรับลาว ตอนนั้นก็เป็นนักเรียนอยู่เนาะ ไปปรบมือชมเชย ชมเชย ลาวดีนะ ทุกซุมื้อลาวอายุยืน แต่ว่าจะเห็นว่าลาวมีคนที่มีบุญวาสนาสูงนะครับ โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ สบายดี